เอาละค่ะ พบกับสัปดาห์ที่ 4 อีเวนต์ใหม่นะคะ สัปดาห์สุดท้ายกันแล้ว ไปเริ่มกันเลยดีกว่านะคะ อันนี้ก็คือแม้เพื่อนจะไม่มีจะไม่อยู่แต่เราก็ไม่ลืมนะคะ ชื่อ quest นะคะ อินาคุนัตเตโมเซตไตนิวาสุเรไนเราจะไม่ลืมค่ะ กลับบ้านไปนะคะ เขาก็บอกว่าให้เราเอาตุ๊กตาหมีเนี่ย เก็บตุ๊กตาหมีเข้ากระเป๋านะคะ นี่กดเข้ากระเป๋าไปเลย นางแบบของเราเสร็จนะคะ เขาก็ให้เราไปที่ต้นไม้เมืองลับนะคะ ซึ่งมันจะอยู่ที่ Willow Creek นะคะ แล้วก็อยู่ตรงบ้านนี้ทุกคน ไปกดไปเลย บ้านหลังนี้เนี่ยแหละค่ะ พอมาถึงบ้านหลังนี้ปุ๊บ หมุนกล้องไปจ้าทางซ้าย เจอค่ะ แล้วเราจะต้องทำพิธี ไม่ใช่ทำพิธีอะไรล่ะ คือเราจะต้องเข้าไปอยู่ในเมืองลับค่ะ ซึ่งนะคะ คือเขาจะต้องให้เรากดดูไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่ามันจะมีคำสั่งเพิ่มขึ้นมา กดดูไปเสร็จปุ๊บนะคะ นี่ก็จะให้เราเนี่ยรดน้ำต้นไม้นะคะ ก็กดไปเลยค่ะ คำสั่งรดน้ำต้นไม้ เหมือนจะล่องรด3รอบนะทุกคน ถ้าใครเคยไปเมืองลับนี่ก็น่าจะเข้าใจ รดไปอีกค่ะ อีก1ครั้ง แล้วเขาก็แบบให้แบบชมต้นไม้ว่าเธอช่างยิ่งใหญ่เกรียงไกรนะคะ แล้วก็ให้เราเนี่ยสัมผัสรากของต้นไม้นะคะ แล้วมันก็จะมีรูขึ้นมา แล้วก็กดสำรวจเข้าไปเลยค่ะ จื๊บเข้าไปเลยนะคะ ข้อเลือกข้อ1ทุกข้อค่ะ เลือกไปเลยค่ะ ข้อ1ค่ะ 1 1 1 นะคะทุกคนรอบนี้ 1ค่ะ เราไม่อ่านค่ะว่าเขาให้ทำเราก็กดสุ่มนะคะ แล้วก็เลือกข้อที่1ค่ะ แล้วก็นี่ได้ไปเมืองลับแล้วทุกคน เรียบร้อย พอเราเข้ามานะคะ ก็บอกว่าให้เราตั้งตุ๊กตาหมีนะคะ ตรงไหนก็ได้ พอเราตั้งเสร็จปุ๊บนะคะ เขาก็บอกว่าให้เราเล่นกับตุ๊กตาหมีค่ะ เราก็กดเล่นไปนะคะ เรื่อยๆเลย ก็เร่งเวลาไปนะคะ ไปค่ะ เร่งไปค่ะ เร่งค่ะ ไปค่ะ ไปค่ะ เสร็จปุ๊บนะคะ ก็เขาก็ให้เรานะคะ คุยกับน้องหมีของเราไป ก็คือแบบทำแบบกับน้องหมีอ่ะ นี่เสร็จปุ๊บนะคะ แล้วเราก็ถ่ายรูปค่ะ เดิมๆค่ะ ไปถ่ายรูป ก็คือเหมือนจะเป็น quest แบบล่ำลากันแล้วอะเธอ ฉันก็แบบพาเธอมารำลึกความหลังอะไรอย่างเงี้ย ประมาณนี้นะคะ ถ่ายรูปไป ถ่ายเสร็จค่ะ เขาก็นี่ เสร็จปุ๊บนะคะ แล้วเขาก็ให้เรากอดตุ๊กตาหมีนะคะ อุ๊ย น่ารัก แล้วก็ให้เรากลับบ้านค่ะ มารำลึกความหลังเสร็จกลับบ้านเลย พอเรากลับมาถึงบ้านนะคะ quest อันที่1ก็เสร็จปุ๊บนะคะ แล้วก็มาต่อกันด้วย quest ที่2นะคะ ไม่ว่าจะแบบเมื่อไหร่เราก็จะยังได้อยู่ด้วยกันนะคะ ซึ่ง quest นะคะก็จะให้เราคุยกับซิมนะคะ ซึ่งเราก็เรียกคุณพี่ผู้ชายกลับมา มาขอคุยด้วยหน่อยค่ะ กดคลิกที่เขานะคะ เราก็จะมีรูปกระต่าย เราก็คุยกันถึงเรื่องราวต่างๆนะคะ แล้วก็มาถึง quest ที่ 3 ข้อนี้นะคะ ซึ่งเราจะอธิบายให้ฟังนะคะ โดยการที่ quest เนี่ยเขาบอกว่าจะต้องไม่ให้มีตุ๊กตาหมีนะคะ อยู่กับเรา แล้วก็ให้เราเล่นของ เล่นของในกล่องอะค่ะ ซึ่งเราจะมาทำให้ดูกัน ซึ่งทุกคนอย่าโดนหลอกนะคะ ซึ่งตุ๊กตาจะยังอยู่กับเรา ในตัวเนาะ เราก็เอาตุ๊กตาเนี่ยออกไปไว้ไกลๆก่อนได้นะคะ แล้วเราก็กดเลือกที่เล่นของในกล่องได้เลยนะคะ ก็กดแล้วเราต้องเล่นข้างหน้ากล่องนี้นะคะ ไม่งั้นมัน quest มันจะไม่ผ่านเนาะ เราก็เล่นไป เป็นตัวผู้ใหญ่ก็ได้นะคะ เล่นไปเรื่อยๆค่ะ เดี๋ยว quest ก็จะผ่านให้เองนะคะ ส่วนอีก quest หนึ่งนะคะ ก็ให้เรานะคะ ดูทีวีค่ะทุกคน quest บนสุดเลยดูทีวีโดยที่จะต้องไม่ให้มีตุ๊กตาอยู่ใกล้ๆนะคะ ซึ่งทีวีของเราอยู่ชั้นที่1ค่ะ นี่เรากดเลือกแล้วค่ะ เราก็กดดูทีวีไป ระวังนะทุกคน ถ้ามีตุ๊กตาหมีที่เราทำ quest อยู่ในกระเป๋า มันจะทำไม่ผ่านนะคะ ให้เอาเขาไปไว้อยู่ไกลๆตรงไหนก็ได้ เรียบร้อยนะคะ ตรงนี้อีกนิดนึงนะคะ สำหรับคนที่มีแพ็ค Growing Together นะคะ เราจะต้องสร้างนะคะ ต้นไม้ค่ะ บ้านต้นไม้ ซึ่งเราก็เข้าไปซื้อในโหมดสร้างได้เลย ซึ่งมันจะมีเนี่ยค่ะ เป็นแบบรูปแบบนี้นะคะ เมื่อเราซื้อเสร็จนะคะ เราก็กดเข้ามาไอ้นี่เลยสร้างได้เลยนะคะ สำหรับคนที่มีแพ็ค Growing Together เนาะ ซึ่งอยู่มีอยู่ก็จะทำนะคะ ให้ดู ซึ่งในระหว่างที่เราสร้าง ต้นไม้อยู่นะคะ เรามาทำ quest ข้อที่2เลย สำหรับคนที่ไม่มีแพ็ค Growing Together ก็ไม่ต้องเสียใจนะ ทำแค่ quest แบบหลักอะให้เสร็จก็เรียบร้อยแล้ว นี่ก็คือรูปนะคะ กรอบรูปในอีเวนต์เรา เป็นกรอบรูปที่ตั้งแต่สัปดาห์ที่2อะ ถ้าทุกคนมีนะ เขาก็ให้เราจัดการโดยการ ใส่รูปทั้งหมด 3 อันขึ้นไปนะคะ ซึ่งเราก็ Copy กรอบรูปเรามาเลย ใส่รูปเข้าไปเลยนะคะ 3 รูปค่ะ รูปอะไรก็ได้ แค่นี้ค่ะ เป็นอันเสร็จนะคะ อันนี้เป็นของจากอีเวนต์สัปดาห์ที่2นะทุกคน ทุกคนมีแน่นอน แล้วก็นะคะ quest ก็คือที่เขาข้อที่2รูปรถบัสเนี่ยเขาบอกว่าให้เราไปโรงเรียนนะคะ แต่ในสำหรับกรณีที่เราบ้านไม่มีเด็กเราเป็นผู้ใหญ่เขาก็บอกว่าหรือจะให้เราไปทำงานก็ได้ค่ะ ซึ่ง2ตัวละครนี้ไม่มีงานทำค่ะ ลำบากนะคะ เกิดแต่กับกูค่ะ เราก็จะต้องหางานให้ผู้ชายนะคะ แล้วก็ให้ผู้ชายไปทำงานค่ะ ซึ่งเราก็ต้องแบบลำบากลำบนนะคะ ช่วงที่เราเล่นมันเป็นดันวันเสาร์อาทิตย์พอดี เราก็เลยจะต้องหางานที่เขา ไม่หยุดเสาร์อาทิตย์นะคะ ซึ่งก็หาเจอแล้วเป็นงานอันนี้ แล้วก็รอจนกว่าจะอีก1วันนะคะ พรุ่งนี้8โมงแล้วก็ให้ผู้ชายเราไปทำงานได้ ส่วน quest สร้างบ้านอันนี้นะคะ สร้างบ้านต้นไม้นะคะ เราก็จะทำไปเรื่อยๆนะคะ ซึ่งเมื่อเราสร้างบ้านต้นไม้เสร็จเนี่ย ถ้าไปในกรณีแพ็ค Growing Together นะคะ เราจะไม่สามารถใช้ตัววัยผู้ใหญ่ทำได้นะคะ เราก็เลยจะต้องไปเสกเด็กมาทำนะคะ ในแบบทำแบบเล่นเล่นในบ้านต้นไม้อะค่ะ นี่เสร็จแล้วนะคะ เราไปเสกเด็กมาแล้วนะคะ นี่ให้เลือกข้อนี้นะคะ แล้วเราก็เลือกข้อไหนก็ได้ค่ะ ให้เด็กเข้าไปเล่นในบ้านต้นไม้นะคะ ซึ่งตรงนี้ถ้าใครไม่มีแพ็ค Growing Together ก็ไม่ต้องทำก็ได้นะคะ ก็ได้แต้มได้ของครบเหมือนกัน คิดว่านะ ไม่แน่ใจเหมือนกันตรงนี้ เพราะว่าเราทำได้เราก็ทำอะเนาะเนี่ยทุกคนดูถึงแม้เราจะทำแบบ quest เสริมมาเราก็ยังไม่ได้ของที่เหลือนะทุกคนยังไงเราก็ต้องทำข้อสุดท้ายก็คือให้ซิมวัยเด็กหรือวัยผู้ใหญ่ไปทำงานอยู่ดีนะทุกคนป่ะงั้นเรารอเนี่ยวันเนี้ยวันรุ่งขึ้นแล้วก็เดี๋ยวจะให้ผู้ชายไปทำงานแล้วไม่ใช่นะคะผิดๆก็คือวัยเด็กไปโรงเรียนส่วนวัยผู้ใหญ่ก็ไปทำงานนะคะ ซึ่งทำงานเนี่ยเราจะต้องคือทำงานตอนแรกนึกว่าแค่ไปก็จบนะคะ แต่เราต้องรอจนกว่าผู้ชายเราจะไปทำงานเสร็จค่ะ quest ถึงเรียบร้อยอ่ะเราก็กอไปเรื่อยๆเลยพัดเวลาผ่านไปไวเหมือนโกหกนี่ผู้ชายเรากลับมาจากทำงานแล้วค่ะ quest เสร็จเรียบร้อยเช็คโอ้โหได้ของทุกอย่างได้ชุดนอนเด็กด้วยสำหรับ quest นี้นะคะ4สัปดาห์ของเราก็จบเรียบร้อยนะคะ หวังว่าทุกคนจะ enjoy นะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะ บ๊ายบาย
ご視聴ありがとうございました。チャンネル登録よろしくお願いします。